กบนอกกะลาวันนี้จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวของโฉนดที่ดิน เอกสารสำคัญในการรับรองสิทธิ์ครอบครองพื้นที่ เราจะมาดูกันว่าที่มาที่ไปของโฉนดที่ดินจะมีขั้นตอนยังไง และโฉนดที่ดินของจริงกับของปลอม จะแตกต่างกันยังไง ติดตามได้ในรายการกบนอกกะลาวันนี้ครับ และตอนนี้นะครับนินก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์กรมที่ดินนะครับที่เป็นสถานที่สำคัญที่รวบรวมเรื่องราวของโฉนดที่ดินของไทย และวันนี้นินจะพาทุกๆคนมาดูหน้าตาของโฉนดที่ดินฉบับแรกของไทย อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ใครเป็นเจ้าของตามนินเข้ามาดูเลยครับ
พี่เบิร์ตครับผมอยากรู้ว่าโฉนดที่ดินฉบับแรกเนี่ยมันแบบมีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับผม
ถ้าเราถามความมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยหรือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะเห็นว่า
อืม
ประชากรมีจำนวนน้อย
ครับ
ที่ดินมีจำนวนมากในจารึกของพ่อขุนรามจะสลักไว้ว่าใครทำไว้ให้ไว้แก่มันหมายถึงว่าถ้าเราทำที่ดินตรงนั้นให้เกิดประโยชน์ก็จะเป็นเจ้าของตรงนั้นแต่พอมาถึงรัชกาลที่
อืม
5 ในรัตนโกสินทร์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เกิดกรณีพิพาทเนื่องจากที่ดินมันมีจำนวนเท่าเดิมแต่ประชากรมันมากขึ้น
อ๋อมากขึ้น
ก็เกิดการแข่งแย่งไม่ว่าจะเป็นแย่งชิงมรดกกันนะครับมันก็เลยต้องมีการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ตอนนั้นก็เป็นพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยากจะให้คนมีที่ทำกิน
อืม ครับ
โดยถูกต้องตามกฎหมายก็เลยออกพระราชทานโฉนดให้
อันนี้คือฉบับแรกเลยครับ
ตอนนี้ ฉบับแรกเลยนะครับลองดูนะครับจะเขียนว่าข้างบนนี้นะครับเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็เป็นของชื่อท่านนะครับสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับซึ่งมีเนื้อที่เท่าไหร่ก็จะระบุไว้นะครับมันอยู่ที่ไหนนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ตรงนั้นแล้วเป็นของใครไม่มีใครรู้นะครับ
อืม ครับ อ้าว
ผมเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยผมสามารถพลิกดูข้างหลังได้นะครับ
ครับ
มันจะมีการสลักหลังว่าตกไปถึงใครมีการติดจำนองไหม
อืม ครับ
พอมาอ่านสุดท้ายนะครับตกมาถึงในรัชกาลที่
ครับ
9พระองค์ท่านเนี่ยโปรดด้านการเกษตร
อืม
ก็เลยพระราชทานโฉนดนี้ให้แก่สปก.คือสำนักงานปฏิรูปเกษตร
อ๋อ ครับ
ปัจจุบันเป็นที่ทำกินอยู่นะครับของชาวนาอันนี้นะครับเราก็จะเป็น original อยู่ที่เราเก็บรักษามา
อ่า
121 ปีเต็ม
คือตัวนี้หรือเปล่าครับที่เป็น original
ครับโฉนดเนี่ยมันจะมี2ส่วนส่วนที่ราษฎรเก็บ
ครับ อืม
กับส่วนที่หลวงเก็บ
ครับ
นะครับเรามีทั้งสองส่วนนะครับถ้าทุกท่านไปหอทะเบียนที่นั่นก็ยังมีอยู่นะครับ
แหมคุณพี่เขาก็พูดเชิญชวนซะขนาดนี้นะครับเห็นทีนะครับกบนอกกะลาจะต้องขอเดินทางตามมาที่หอทะเบียนที่ดินหรือสำนักงานที่ดินจังหวัดอยุธยาในปัจจุบันนะครับเพื่อมาดูวิวัฒนาการของโฉนดที่ดินในปัจจุบันนะครับว่าตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปในรูปแบบไหนบ้าง
อ๋อทะเบียนที่ดินที่ครั้งแรกที่ชั่วคราวที่พระราชวังอินทร์นะฮะ
ครับ
พอมาเปิดที่นี่เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2446 ก็เรียกหอทะเบียนเรื่อยมาพอประมวลกฎหมายที่ดินของเราใช้บังคับเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2497 จึงเปลี่ยนมาเป็นสำนักงานที่ดินจังหวัด นับแต่นั้นมานะครับผม เราต้องเข้าใจนี่ก่อน วัตถุประสงค์ของการออกโฉนดในครั้งสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยออกโฉนดเพื่อเก็บภาษีอากรถ้าเป็นโฉนดสวนเนี่ยเขาไม่คิดตามเนื้อที่นะ
อืมที่ตามต้นไม้ที่ปลูก
เขาเก็บต้นไม้ ถ้าเป็นที่นาเนี่ยคิดตามเนื้อที่
ครับครับ
เพราะการรังวัดสมัยก่อนเนี่ย ช่างรังวัดที่ช่างแผนที่ที่ไปทำการรังวัดเนี่ยเขาจะเก็บรายละเอียดของมุมคันนาหมดเลยมีกี่บิ้งกี่บิ้งก็แสดงเส้นประให้เราเห็นหมดเลยว่ามีกี่บิ้งนี้แล้วตรงเป๊ะเลย มีความแม่นยำค่อนข้างดีมากนะครับสมัยก่อนก็ใครมีกำลังฮะหักล้างถังพงได้เท่าไหร่ก็ว่ากันเลยใครมีปัญญาไม่ เอาไปเลยเยอะแยะ
อืม
เป็นป่าเป็นเขาเป็นอะไรต่างๆนะก็หักล้างถังพงกัน
ครับ
และอย่างที่ทราบกันนะครับว่าสำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้เป็นที่แรกๆนะครับที่ทำการออกโฉนดที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามระบบราชการไทยเพราะฉะนั้นนะครับที่นี่จะมีโฉนดที่ดินตั้งแต่รูปแบบแรกๆจนเกิดการเปลี่ยนแปลงมาเป็นรูปแบบปัจจุบันตั้งแต่ใช้พิมพ์ดีดจนมาถึงใช้คอมพิวเตอร์หน้าตาของแต่ละฉบับนั้นแตกต่างกันอย่างไรไปดูกันเลยครับ
ฉบับแรกนี่คือฉบับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
รัชกาลที่ 5 ของเราเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้อยู่เนี่ยพ.ศ. 122 สมัยร.5 เนี่ย
ใบใหญ่มาก
ใบใหญ่ใบใหญ่มาก ซึ่งโฉนดพวกนี้จะมีอยู่ คู่ฉบับก็คือของสำนักงานที่ดินฉบับหนึ่ง
อ่า
และของเจ้าของที่ดินฉบับหนึ่ง
ครับ
ทำคู่กันทุกครั้งที่มาติดต่อที่ดินก็คือต้องเอาโฉนดมาด้วยให้มันดำเนินการได้
ต้องเอาส่งมาด้วยมายืนยันด้วย
นะครับ
และนี่นะครับก็คือโฉนดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 อาจจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับคำไทยยังเป็นคำไทยโบราณอยู่เลยแล้วก็ใช้ในการเขียนมือเขียนเป็นการเขียนมือในการจดลงไปว่าของใครของใครและนี่มาดูตรงนี้รูปแผนที่นะครับใช้ในการวาดมือนะครับไม่เหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้จะมีการแบบเที่ยงตรงไปอันนี้ดูเห็นไหมไม่ได้ยังไม่มีไม้บรรทัดนะสมัยก่อนดูครับ
การออกสค 1ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย
ครับ
เริ่มใช้ตั้งแต่1 ธันวาคม 2497 นะครับ แจ้งให้ผู้มีสิทธิครอบครอง ทำแจ้งการครอบครองภายใน180 วัน
ครับ
ก็เลยออกจะเป็นสค1ฉบับนี้
ก็คือต่อจากนี้แล้วก็มานี้ใช่ไหมครับ
มันก็มีมาเรื่อยๆฮะจะมีโฉนดที่ดินมีโฉนดตาจอง
ครับ
แต่เริ่มประมวลกฎหมายที่ดินเริ่มใช้วันที่1 ธันวาคม 2497 คนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ให้แจ้งการครอบครอง
ครับ ครับ
แจ้งการครอบครองภายใน180 วัน
ครับผมก็มาเป็นตัวนี้
ก็ออกเป็นสค 1ตัวนี้
อืม
สค1มันเป็นเรื่องแบบจางครอบครอง
อืมครับผม
ไอ้ตัวนี้ออกปีประมาณ
ครับ
2444 รศ.อันนี้สค1เริ่มออก1 ธันวาคม 2497 เริ่มใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพอเป็นสค1เสร็จปุ๊บ
ครับ
เขาให้ชาวบ้านยื่นถ้าคุณทำประโยชน์แล้ว มายื่นเขาออกนส3นส3ที่เราก็เรียกว่าคุดดำนส3ก็ออกจากสค1เลขจะเป็นเลขเดียวกันหมู่เดียวกันชื่อเดียวกันแต่มันจะมีระยะบอก
อันนี้จะบอกระยะมันนิดนึงให้ละเอียดกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ยก็คือเหมือนเขาเรียกว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์
ครับ
นส3คุดดำเพราะของโฉนดของที่ดิน เมื่อมีของร5แล้วมันจะมีระวางรูปแผนที่ ระวางรูปแผนที่กำหนดไว้นะครับรูปแผนที่ก็คือรูปพวกนี้ นะรูปพวกนี้เห็นไหม พวกโฉนดเนี่ย สมัย 2444 เห็นไหมมันจะมีรูปแบบแปลนแล้วเห็นไหมมีข้างเคียงติดอะไรติดอะไรมีเลขหลักเขตมีอะไรเนี่ยเขาจะมีหมดแล้ว
โอ้โห ครับ อืม
สมัยก่อน
สมัยก่อนนะครับ
เราคงวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ
ครับ
จนมาถึง การออกโฉนดแบบนี้
ครับผม
ก็คือ พวกนี้ก็ออกคือออกจากพวกนท3หรือสค1มายื่นขอออกโฉนดก็จะเป็นลักษณะพวกนี้
ครับ
ปัจจุบันจะเป็นตัวนี้
อ๋อไม่มี
เนาะ มันวิวัฒนาการจะเป็นน4ให้มันเล็กลงเรื่อยๆ
ครับผม
เล็กลงเรื่อยๆกลับเรื่อยๆของชาวบ้านคุดแดง
คุดแดงนี่เห็นนะคุดแดง
คุดแดงนี่คือของชาวบ้าน
ครับผม
แต่ของเราจะเป็น จะเขียนไว้ว่า
ฉบับสับ
ฉบับของสำนักงานที่ดินห้ามนำออก
อ่า ครับผม
นี่คือนท3ปัจจุบันนะครับ
อืม
เป็นยังไงล่ะครับได้ฟินกับประวัติศาสตร์เรื่องของโฉนดที่ดินกันอย่างเต็มที่แล้วช่วงหน้าถึงเวลานะครับที่เราจะได้ไปเรียนรู้กันแล้วว่ากว่าจะได้โฉนดที่ดินแต่ละฉบับนั้นจะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างห้ามพลาดเป็นอันขาดครับ ถึงเวลาแล้วครับที่กบนอกกะลาจะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวของการทำโฉนดที่ดินกว่าที่จะได้โฉนดที่ดินถูกต้องตามกฎหมายนั้นจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างช่วงนี้มีคำตอบครับ
พี่กิติครับนินอยากรู้ว่าก่อนที่จะมาเป็นโฉนดเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับ
คนที่ครอบครองที่ดินก่อนนะครับ
ครับ
เราต้องมีที่ดินก่อน เราต้องครอบครองก่อนนะครับครอบครองแสดงความเป็นเจ้าของก่อนนะครับ
อืม
และที่ดินตรงนั้นน่ะจะต้องไม่เป็นที่สงวนห่วงห้าม คือไม่เป็นที่ของรัฐ
ครับ
นะครับ คือไม่ได้เป็นที่ของคนอื่นแหละ เป็นที่รกร้างว่างเปล่า เข้าไปจับจองแล้วเนี่ยนะครับ แสดงกรรมสิทธิ์แล้วนะครับ
ครับ
เราก็สามารถออกโฉนดได้นะครับ
อืม
สามารถออกโฉนดได้ โดย การออกโฉนดเนี่ยก็จะมี2วิธีเฉพาะรายนะครับตามมาตรา 59 ก็มายื่นขอที่สำนักงานกับเดินสำรวจกรมที่ดินก็มีการออกโฉนดเรื่อยมานะครับ
เคยได้ยินมาว่าสมัยก่อนเนี่ยการจะขอทำโฉนดของประชาชนด้วยมันยากมากใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายฉบับการจะมาออกโฉนดเนี่ยหนึ่งต้องเป็นเจ้าของที่ดินแท้ๆก่อนนะครับต้องมีการสอบสวนก่อนว่าใช่ไหมที่เนี่ยเป็นที่ของคุณไหมมีการสอบสวนแล้วก็ต้องมีการทำการรังวัดนะครับด้วยสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือเราเนี่ย
ดูหลายขั้นตอนนะ
มันไม่ทันสมัย
ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะถ้าโฉนดที่เป็นรูปไม่เป็นเลขาคณิตเนี่ย มันยิ่งคำนวณยากใช่ครับสมัยเนี้ยจะสะดวกขึ้นเนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ยก้าวไปไกลแล้วนะครับดังนั้น
จะยาก
โฉนดเดิมที่เราต้องมาเขียนมือนะครับเดี๋ยวนี้เราเอาค่าพิกัดที่เราคำนวณเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าเครื่อง
อืม
ปริ้นได้เลยถูกต้องแม่นยำ 99.99 เลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
และอีกหนึ่งฝ่ายสำคัญนะครับ กว่าที่เราจะได้โฉนดที่ดินหนึ่งฉบับนั้น ก็จะต้องผ่านการปฏิบัติงานจากกลุ่มพี่ๆเหล่านี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือทีมงานรังวัดนั่นเอง
พี่เอกครับนินอยากรู้ว่าก่อนที่เราจะไปลงพื้นที่ในการวัดเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ก่อนเราจะออกไปรังวัดเราก็ต้องเตรียมหลักฐานการรังวัดเกี่ยวกับโฉนดที่ดินแปลงนั้นก่อนออกไปรังวัดเราก็จะต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือตรวจสอบความแม่นยำถูกต้องของเครื่องมือก่อนที่เราจะออกไปทำการรังวัดในแต่ละครั้ง
อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันมีอะไรชื่อว่าอะไรบ้างและทำหน้าที่อะไรบ้างครับพี่เอก
อ๋อฮะ ตัวแรกนี้คือกล้อง Total Station
ครับผม
อันนี้ใช้สำหรับวัดระยะและก็ วัดมุมแล้วก็จะมีการ์ดสำหรับบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการรังวัด
อันนี้คืออะไร
อันนี้เรียก rover ก็คือเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมความถูกต้องแม่นยำสูงมากความผิดพลาดที่เขายอมรับได้ก็คือไม่เกิน4เซนก็คือบวกลบไม่เกิน4เซนอันนี้เรียกว่า controller รับสัญญาณเหมือนคลื่นวิทยุอะฮะ
ครับ ครับ
ดาวเทียมวิ่งผ่านวิ่งผ่านก็รับสัญญาณแล้วก็ ถ่ายทอดมาที่นี่ตัวนี้เป็นคนควบคุมตลับเมตร
อืม
ภาษาช่างก็เรียกว่าเทปวัดระยะ
<laughs> เทวระยะครับ
จะดึงตามระยะที่เราจะ ต้องวัดระหว่างหมุดหลักต่อหลักเขตต่อหลักเขตไอ้พวกนี้ก็ต้องประกอบด้วยขากล้อง
ต้องมีขากล้องอีกทีนึง
มีขากล้องด้วยฮะ
โอเคทีนี้เรารู้เรื่องอุปกรณ์แล้วเรา
ครับ
เดี๋ยวเราไปลงพื้นที่กันดีกว่าครับพี่เอก
ได้เลยครับ
โอเค
ยินดีครับ
ไปครับผม
และตอนนี้นะครับนินก็อยู่พื้นที่ลงพื้นที่ในการทำการรังวัดพี่เจี๊ยบครับอย่างในวันนี้ชาวบ้านเขาแจ้งมาให้เราดำเนินการเรื่องอะไรบ้างครับ
ชาวบ้านแจ้งมาให้ดำเนินการแบ่งแยกในนามเดิมให้เขา
อืม
โดยเจ้าของที่ดินเนี่ยยื่นความประสงค์
ครับ
ที่จะขอแบ่งแยกที่ดิน
อืม
ตามหลักฐานโฉนดของเขา
อ๋อก็คือโฉนดเขาก็อยู่ที่พี่เจี๊ยบเลยตอนนี้
ครับ โฉนดก็อยู่กับผมแล้ววันนี้ตามคำขอของเขาเนี่ยครับเขาแบ่งแยกเป็น2แปลง
ครับ
นะครับเราก็มาดำเนินการตามคำขอของเขา
ที่เขาขีดก็คือจะแบ่งแยกตามนี้ถูกไหมครับ
ใช่จะแบ่งแยกในลักษณะแบบนี้อันนี้มีดตัวนี้ ตะวันตกเมตรหนึ่งใต้เมตร50 4126
ในการวัดเนี่ยเครื่องมือที่สำคัญก็คือโลเวอร์ในการวัดก็คือใช้สัญญาณดาวเทียมซึ่งมีความแม่นยำมากเลยครับผม
แปลงนี้มีค่าพิกัดสัญญาณหมุดดาวเทียมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราก็ตรวจสอบว่าตำแหน่งหลักโฉนดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมเพื่อเราจะได้รังวัด ที่ให้เจ้าของที่ดินได้ถูกต้องครับผม
ก็คือว่ามันตรงไหมหลักพิกัดเดิมจะได้แบบวัดได้ใหม่ใช่ไหมครับเพื่อที่จะปักใหม่อีกที
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเพราะว่าถ้าพิกัดไม่ตรงเนี่ยมันเป็นผลเกี่ยวกับเนื้อที่
อืม
ครับทำให้เนื้อที่ของเจ้าของที่ดินเนี่ยไม่ถูกต้อง
อ๋อห่างกันนิดเดียวก็มีปัญหาใช่ไหมครับพี่
ห่างกันนิดเดียวก็มีปัญหา
เดิมอยู่
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนตรวจสอบหมุดรอบแปลงก่อน
ครับตอนนี้เราตรวจได้กี่หมุดแล้วมันมี4ใช่ไหมพี่
นะครับ มี4ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวตรวจอีก2หมุดถึงจะดำเนินการแบ่งแยกให้เขาได้ โอเค วัดระยะ15 เมตรจากตัวนี้ออนไลน์ไปตรงนู้น
อ๋อที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับไม่ใช่ดัมเบลนะครับนี่คือหลักเขตใหม่ของเรานั่นเองที่พี่ๆเขาเนี่ยจะฝังลงไปในดินใช่ไหมครับเพื่อยืนยันว่าเป็นพื้นที่ใหม่ที่ทำการแบ่งแล้วเพื่อยืนยันในพื้นที่โฉนดนั่นเองนี่แต่ถ้าทุกคนไปเห็นแบบว่าตามข้างทางเนี่ยที่เขาฝังลงในพื้นดินอย่างนี้ทุกคนอย่าไปขยับอย่าไปขยื่นเด็ดขาดนะครับผิดกฎหมายนะครับทุกคน นี่โอ้โหหนักเอาเรื่อง
เมื่อกี้ตรวจสอบแนวเขตที่ดินข้างเคียงนะครับก็ระยะถูกต้องหมุดไม่มีการเคลื่อนย้ายครับตรวจสอบแล้วใช้ได้ครับเดี๋ยวเชิญ ด้านนู้นครับ
หลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยเราได้ลงพื้นที่กันแล้วไปลงรังวัดมาแล้วอยากรู้ว่า step ต่อไปเราต้องทำอะไรครับ
เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะนำข้อมูล
ครับ
มาคำนวณเพื่อจะขึ้นรูปแผนที่ว่าที่เราไปทำการรังวัดมาเนี่ยรูปร่างมันเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ อืม
มีความกว้างความยาวเท่าไหร่เนื้อที่เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เจ้าของที่ดินประสงค์จะทำโฉนดใหม่อีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นรูปร่างอย่างไรเนื้อที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ อืม ครับ
เราก็จะมาคำนวณ
อันนี้จะเป็นค่าพิกัดแต่ละหลักที่เราคำนวณได้ที่รับได้จากเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม
ครับ
นะครับได้เท่านี้ มีพิกัดทั้งเหนือพิกัดทั้งออกแล้วก็ความสูง นำเข้าข้อมูลมาแล้วเราก็มาป้อนข้อมูลเสร็จแล้วเรามาทำการบรรยายว่าสิ่งที่ผู้ขอเขาต้องการเนี่ยเขาต้องการอะไร
ครับ
หน้าเขาต้องการหน้ากว้างจากถนน15 เมตร
ครับ
ครับที่เราสเก็ตมาแล้วก็ลงหลักเบอร์นี้ไป แล้วก็เอาหลักมาใส่แล้วก็นำข้อมูลมาขึ้นรูปแผนที่เพื่อที่จะทำโฉนดให้เขารูปแผนที่ที่เราจะทำก็มีต้นล่างรังวัด
ครับ
ต้นล่างรังวัดก็จะมี รูปแผนที่พร้อมระยะกำกับ
แล้วทีนี้ผมอยากรู้อะครับว่าโฉนดที่ดินแบบปลอมกับแบบตัวจริงนี่มันแตกต่างกันยังไงผมอยากรู้ว่าผมถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าจะแยกออกไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับอันนี้ตัวของปลอมเนี่ยเราไม่มีตัวอย่างนะ
อ่าครับ
อันนี้เราดูของจริงก่อนของจริงเนี่ยกระดาษเราสามารถสัมผัสดูเรา
อ่า
จะเห็นความแตกต่างจะต่างจากกระดาษธรรมดานะครับเพราะกระดาษเนี่ยเรา
ครับ จะรู้สึกแข็งกว่าหนากว่า
สั่งโดยเฉพาะ ใช่ครับสั่งโดยเฉพาะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะกรมที่ดินอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
จากประเทศอังกฤษ จะมีลวดลายเห็นไหมครับจะมีลวดลายลายน้ำถ้าเราจะสังเกตเห็นหน้า
อาจจะเห็นเราตรงนี้นะครับมีลายขีดขีด
ใช่ คือความพิเศษของเนื้อกระดาษเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่เรามีรายละเอียดเช่นวันเดือนปีแบบพิมพ์จังหวัดอะไรที่เราจะใส่เข้าไปอีกนะครับหรือเจ้าพนักงานนะครับ
ครับ อืม
พวกนี้รายละเอียดลายเซ็นอะไรพวกนี้ซึ่ง
ครับ
ลอกเลียนได้ยากเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละปีนั้นเนี่ยผู้มีอำนาจลงนามเนี่ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะ
ครับ อ๋อ
ค้นหาได้ยาก
ช่วงวิกบพีเดียวันนี้นะครับจะขอนำเสนอเรื่องราวของคำว่าที่ดิน สิ่งที่ทุกคนอยากจะมีไว้ครอบครอง แต่คำว่าที่ดินนั้นนะครับ มีสาระความรู้อะไรซ่อนอยู่บ้าง เราไปชมกันเลยครับ
คำว่าที่ดินเนี่ยถ้าเอาตามประมวลกฎหมายที่ดินเรานะครับมันก็รวมถึงพื้นดินพื้นน้ำบนผืนโลกใบนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นที่ดินหมด เจ้าของดินเนี่ยจะเป็นบุคคลก็ได้หรือนิติบุคคลก็ได้นะครับต้องเป็นคนไทยคนไทยสัญชาติไทยถึงจะมีสิทธิ์ ในที่ดินนะครับเรายังสงวนอยู่สำหรับต่างชาตินะครับต่างชาติเนี่ย ได้แค่คอนโดนะครับจะมาซื้อคอนโดได้ไม่เกิน 49% ถ้าเป็นที่ดินเนี่ยกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยเรายังสงวนอยู่ให้เฉพาะคนไทยเท่านั้นครับ คือคำว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นภาษาทางกฎหมายมันจะสูงกว่าสิทธิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะใช้กับพวกสังหาริมทรัพย์เรามีสิทธิ์ใน รถมีสิทธิ์ในบ้านนะครับเราจะไม่ใช้คำว่ากรรมสิทธิ์ที่ดินก็เป็น ทรัพย์สินประเภทอสังหาริมทรัพย์เจ้าของที่ดินเนี่ยก็จะมีกรรมสิทธิ์ ที่ดินมือเปล่าก็คือที่ดินที่ไม่มีใบรับรองอะไรไม่มีนส.3ไม่มีสค.1ไม่มีโฉนดนะครับก็คือเข้าไปครอบครองเฉยๆภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าที่มือเปล่า เรื่องการซื้อขายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพึงพอใจระหว่างคู่กรณีนะครับในเมื่อเป็นที่มือเปล่าไม่มีใบอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลก็ไม่รับรองราชการก็ไม่รับรองไม่รับรู้ให้นะครับเป็นเรื่องของคู่กรณีที่จะตกลงกันเอาเองนะครับคุณต้องไปตรวจทรัพย์กันเอาเองนะครับเหมือนคุณซื้อของ กันในท้องตลาดอย่างเงี้ยเหมือนซื้อทองซื้ออะไรอย่างเงี้ยซื้อผลไม้ซื้ออะไรก็แล้วแต่คุณตกลงกันเอาเอง คุณดูคุณภาพกันเอาเองตีราคากันเอาเองถูกไหมครับไม่มีการรับรองให้ เดิมที่ดินไม่ได้มีราคาอะไรไม่มีใครให้ความสนใจอะไรพอเทคโนโลยีมันเข้ามาความต้องการมันล้นมาจากต่างประเทศมันไม่ใช่เฉพาะคนไทย คนต่างประเทศที่เข้ามาทำธุรกิจเขาก็จะมาขอ BOI นะครับเพื่อจะมาทำตั้งโรงงานขอเขาก็ต้องใช้ที่ดินพอเขาเห็นราคาที่ดินเมืองไทยถูกเขาก็แห่กันเข้ามานะครับความเจริญเพิ่มขึ้นทุกวันคนเพิ่มขึ้น ความต้องการเพิ่มขึ้น แต่ที่ดินมันมีจำกัดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ demand supply เป็นเรื่องปกติราคามันต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันนี่ ไม่มีที่ดินแปลงไหนราคาลง ครับเพียงแต่ว่าจะขึ้นมากขึ้นน้อยแค่นั้นเอง สมัยก่อนกรมที่ดินก็ใช้เขาเรียกใช้ประสบการณ์ในการประเมินนะครับ ต่อมา ก็มีการเรียนกันเป็นหลักเป็นฐานตอนนี้การประเมินที่ดินก็ จะอยู่ขึ้นอยู่กับกรมธนารักษ์แล้ว นะครับกรมธนารักษ์เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ หรือ น้องๆที่เขาเรียนมาด้านนี้โดยตรงนะครับมาทำหน้าที่นี้แหละในการประเมินที่ดิน คือกรมที่ดินเราเนี่ยได้พัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า Smart Land สามารถให้บริการประชาชนได้เช่นตัวอย่างบอกดินเป็นโครงการที่ ให้ประชาชนเนี่ยที่ครอบครองที่ดินมือเปล่าเข้าไปแจ้งตำแหน่งที่ดินบอกชื่อบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวตนนะครับความเป็นเจ้าของนะครับตัวนี้ก็จะเก็บไว้กรมที่ดินก็จะมีข้อมูลตัวนี้เพื่อที่จะไปตรวจสอบว่าที่ที่คุณอยู่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะไหมเป็นที่ป่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นที่รกร้างว่างเปล่าซึ่งคุณสามารถจะออกโฉนดได้ถ้ารัฐบาลเห็นชอบก็จะให้งบประมาณมา กรมที่ดินก็จะไปออกโฉนดให้นะครับโดยวิธีการเดินสำรวจ ถามว่าหมดไหม ไม่หมดอะครับเพราะมันยังมีที่รกร้างที่ยังไม่ได้ทำประโยชน์อีกเยอะปัญหาก็คือว่าบางทีรัฐไปประกาศเอาไว้ว่าตรงนี้นะเป็นที่ของรัฐนะครับแต่รัฐไม่เข้าไปทำประโยชน์รัฐไม่เข้าไปทำอะไรเลยประกาศไว้ในกระดาษประชาชนก็เห็นว่ามันเป็นที่รกๆก็เข้าไปทำประโยชน์พอความเจริญเข้าไป ทีเนี้ยก็จะเริ่มมีปัญหากันเอ้าตรงนี้เป็นที่ป่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับปัญหาก็จะมีอย่างนี้ที่บอกว่ายังมีที่รกร้างว่างเปล่าที่คนจับจองอยู่ก็ยังมีนะครับเพราะว่ากรมที่ดินก็ยังออกโฉนดอยู่ทุกปีตอนนี้ก็ยังออกให้ไม่หมดนะครับก็ยังมีอยู่นะครับที่คนที่ ยังจับจองที่ดินอยู่